สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับลุงมอสนอนแมวและช่อง Sleep Cat ของลุงนะครับวันนี้ลุงมอสมาพร้อมกับน้องแมวสองตัวนะครับซึ่งลุงมอสทิ้งน้องหมาไว้บ้านนะครับกับชุด นาการุก้าของลุงมอสนั่นเองนะครับและอาวุธดาบยาวของเจ้าอิบุชิที่ลุงมอสมีอยู่อันเดียวเท่านั้น <laughs> วันนี้ลุงมอสก็จะพาทุกคนมาดูการสร้าง TALISMAN นะครับซึ่งลุงมอสเนี่ยได้ไปฟาร์ม ชิ้นส่วนของเจ้าโนวามานะครับ กว่าจะได้มาสร้างครับทั้งหมดห้าสิบชิ้นด้วยกันนะครับเป็นห้าสิบชิ้นแรกนะครับที่ลุงมอสจะได้มาโชว์เพื่อนๆนะครับว่าจะได้ TALISMAN อะไรกันบ้างนะครับ วันนี้เราทุกคนมาดูพร้อมกับลุงมอสเลยนะครับ วิ่งมาดูที่คลังของลุงมอสกันก่อนนะครับ วันนี้ชุดยังเป็นเจ้านาการุก้าเหมือนเดิมนะครับและกับ TALISMAN ที่ลุงมีอยู่ทั้งหมดสิบอันด้วยกันนะครับเล่นมาตั้งนานมีอยู่แค่สิบอันนะครับ ก็ตามยถากรรมของลุงมอสเลยนะครับ นี่เลยนะครับอย่างที่เห็นนะครับแล้ววันนี้ ลุงมอสก็ได้ฟาร์มชิ้นส่วนครับของเจ้าโนวามา น้ำตาจะไหล นะครับ อ่าเป็นเซตของลุงที่ใช้อยู่นะครับ พื้นๆบ้านๆเลย อ่าตามมาดูกันเลยนะครับ กับ market นะครับของตะลุงคนนี้นะครับมีการสร้างลุงสร้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับห้าสิบชิ้นด้วยกัน นี่เลยนะครับลองมาเปิดดูว่าจะได้อะไรมั่งโอ้ กันลมนะฮะ ป้องกันนะฮะ แหลเจ็ดนะครับการ์ดกับวิ่งหลบไกล ชักอาวุธเร็ว ไฟแอทแทก ครับ เพิ่มกระสุน อันนี้ก็พื้นๆนะครับเดี๋ยวลุงเน้นสีแดงๆแล้วกันนะฮะ ลุ้นด้วยสีแดงๆนะฮะ เอาไอแอทแทกนะฮะ ครับการขี่ โอ้โหขอดีๆให้ลุงหน่อยเนี่ย เขียวมาเลย โอ้ ธรรมดาแต่ว่าเต็มช่องนะฮะ น่าจะเป็นการ ไว้ฟาร์มของนะเก็บของนะครับเพิ่มจำนวน การเก็บของนะครับ โอเคเลยนะฮะ โอ้อันนี้ก็เคาน์เตอร์สติ๊กเกอร์ ยังไม่โดนนะฮะยังมีอันที่ยังไม่โดนนะ ไอ Attack Water Attack นะครับรวมกันโอ้โหต้องดาบคู่แล้วล่ะ อืม โอ้โหอันนี้ใช้ได้เลยนะครับ ชักอาวุธเร็วสามช่องเลยทีเดียวแล้วก็มีช่องอีกสามโอ้โหถือว่าแจ๋วนะฮะอันนี้ Dragon Attack Reload ปืน กันสถานะต่างๆ เด้งเลือด Dragon Attack ก็ใช้ได้ อือหือแดงๆหน่อยลูกแดงๆหน่อยขอแดงๆหน่อย โอ้โหอันนี้ก็ เล่นเป็นตี้ได้นะ กันเพื่อน สกิดนะครับโอ้โหสามช่องเลยทีเดียว กันลม การอัพ โอ้โห พิษนะฮะ มีคลินะครับคิดขั้นอาย โอเคนะครับหมดไปแล้วนะครับกับห้าสิบชิ้นสร้อยของลุงที่ได้มานะครับเป็นยังไงนะครับ จะเรียกว่าเกลือหรือว่าอะไรดีนะครับก็เป็นครั้งแรกของลุงนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับว่าเวลาลุงสร้างนะครับ TALISMAN เนี่ยใช้ ของยังไงกันบ้างนะครับก็จะเป็นชิ้นส่วนที่ลุงฟาร์มเจ้าโนวามาได้นะครับก็คือ ฟาร์มไปทีละตัวมีของก็มาสร้างไว้ให้ครบนะฮะอันนี้ลุงก็สะสมไว้นะครับ ก็ใช้ point ตามที่มันต้องการเลยนะครับ
参ります。
ของเจ้าโนวาเนี่ยจะได้ค่า point ค่อนข้างจะเยอะนะครับแปดสิบ เจ็ดสิบห้า หกสิบห้านะครับ ก็ค่อนข้างจะ เอามาสร้าง TALISMAN ได้ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ว่ากับของ monster ตัวอื่นเนี่ยจะได้ค่า ค่อนข้างน้อยนะครับ
胸が高鳴りますな。
แต่ว่าสามารถเราสู้สู้กับเจ้า monster low rank หรือว่าธรรมดาก็ง่ายเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็ให้คะแนนหรือว่า ค่าอัพมาเนี่ยก็น้อยนะครับแต่ว่าส่วนลุงเนี่ย ฟาร์มเจ้าโนวานะครับค่อนข้างจะถือว่า ได้เยอะแล้วล่ะสำหรับลุงอะนะครับก็เป็น ตามนี้เลยนะครับลุงก็จะสร้างทั้งหมดนะครับสิบช่องด้วยกันนะครับช่องละห้าก็เท่ากับว่ามีห้าสิบชิ้นนะครับแล้วก็เราก็ไปเล่น quest อะไรก็ได้นะครับสิบครั้งนะครับแล้วก็ค่อยมาเก็บนะครับมาลุ้นครั้งหนึ่งหรือว่าเราจะเล่นครั้งหนึ่งแล้วกลับมาลุ้นกล่องหนึ่งเลยก็ได้นะครับ ก็ก็แล้วแต่ใครถนัดนะครับแต่สำหรับลุงนะลุงจะ สร้างสิบหรือว่าสร้างให้ครบสิบอ่ะแล้วก็ไปเล่น quest อื่นจะ quest อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ เล่นเร็วๆก็ได้นะ quest หาของอะไรก็ได้นะครับให้ครบสิบแล้วกลับมาเปิดทีเดียวเพื่อ ลุ้นเนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไง คลิปนี้ก็ดูเท่านี้กันไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าถ้าลุงสะสม TALISMAN หรือว่าทำมาได้สักสองร้อย สามร้อยชิ้นแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันว่าจะมีสร้อยดีๆหรือสร้อยแบบไหนให้ลุงเนี่ยสามารถเปลี่ยนสายในการเล่นอาวุธชิ้นอื่นได้บ้างครับยังไงคลิปนี้ลุงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
参ります。
胸が高鳴りますな。参ります。